月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Huaxia นะคะ ก็เป็นอีกช่องของนัดค่ะ เอาไว้ลงอนิเมะนิยายที่นัดชอบมากที่สุด วันนี้เป็นคลิปของหลานซือจุยน้องจินหลิง ตัวแทนความรักของเว่ยอิงและหลานจาน หลานซือจุยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร น้องซือจุยมีชื่อเดิมว่าเวินเยี่ยน หรืออาเยี่ยน แล้วเป็นอะไรกับเวินหนิง อาเยี่ยนเรียกเวินหนิงว่าอาหนิงทำไม มาฟังกันได้เลยค่ะตอนแรกที่เว่ยอิงเจอน้องก็คือตอนที่พาคนแก่และเด็ก พี่น้องเวินหนิงเวินฉิง มาอยู่ในถ้ำสยบมารลวนจังกัง อีหลิง คนก็เลยเรียกเว่ยอิงว่าปรมาจารย์อีหลิงตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ เวินฉิงนางก็เป็นพี่เลี้ยงเด็ก เด็กที่ว่าก็คือเว่ยอิง คือนางเป็นหมอนางก็พยายามหาทางให้เว่ยอิง เลิกเหล้าเลยเอาเข็มแทงเว่ยอิงทุกเดือน อันนี้ก็ฮามากจริงๆนะเวินฉิง นางเป็นผู้หญิงอีกคนที่รู้จักกับเว่ยอิง แล้วนางตายอนาถมาก นางเป็นผู้หญิงคนเดียวที่หลานจานไม่เคยหึงเลย ความจริงก็หึงไม่ทันหรอกเพราะนางตายก่อนหึง เหมือนจะตลกอะเนาะ แต่มันตลกร้ายมากๆ นัทก็คือเสียดายและเสียใจกับเวินฉิงมาก มันโหดร้ายมากกับการที่ตระกูลเซียนลงโทษนาง โดยการเผานางให้ตายทั้งเป็น เลวร้ายกับตระกูลเซียนจอมปลอมจริงๆ น้องเวินเยี่ยนอยู่กับเว่ยอิงได้รับสิทธิพิเศษคือได้แทะขลุ่ยผี ซึ่งขลุ่ยเหล่านี้เว่ยอิงหวงมาก ไม่เคยให้ใครได้จับ มีแต่น้องอาเยี่ยน เว่ยอิงเลี้ยงน้องโดยการทำอาหารให้กิน โดยใช้พริก จริงๆมันก็มีในอนิเมะสานฝันของชาวเราด้วยนะคะ ในปรมาจารย์ลัทธิมารคิว มีตอนที่หลานจ้านเลี้ยงน้องอาเยี่ยนด้วย ส่วนเว่ยอิงเลี้ยงอาเยี่ยน โดยการทำอาหารแบบใส่พริก ทุกคนคิดดูว่าเด็กไม่กี่ขวบจะกินอาหารเผ็ดๆได้ยังไง เออ อันนี้ก็เลี้ยงเด็กไม่เป็นนะคะ เทียบกับเจียงเฉิงแล้ว จะดีจะร้ายยังไง ก็เลี้ยงจินหลิงมาจนโตได้ เออ อันนี้มันก็ฮามากจริงๆนะ นอกจากนั้นยังเอาอาเยี่ยนไปปลูกกับหัวไชเท้า เรายังบอกน้องว่าจะมีเพื่อนเป็นหัวไชเท้างอกออกมาเป็นเพื่อนเยอะเลย ตอนที่หลานจ้านเจอน้องครั้งแรกนะคะ หลานจ้านมาที่อีหลิง แล้วอาเยี่ยนไปเกาะขาร้องไห้ คนก็คิดว่าเออเนี่ย ลูกหลานจ้าน หลานจ้านก็งง อะไรวะ เด็กที่ไหนมาเกาะขาพี่แกร้องไห้ คนมุงก็นึกว่าลูกชายหลานจ้านเนี่ย หลานจ้านเพิ่งเคยเป็นมือใหม่เลี้ยงเด็กไม่เป็น แล้วเมียอยู่ไหนล่ะ หลานจ้านที่หน้าหนาๆก็ยังอาย อยู่ๆมีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ มาเกาะขาแล้วร้องไห้ เว่ยอิงนึกว่าหลานจ้านมาล่าราชการที่อีหลิง ที่จริงแล้ว หลานจ้านมาหาเว่ยอิง แถมตอนสั่งกับข้าว หลานจ้านสั่งกับข้าวมาแต่ละอย่างก็คือเผ็ดมากนะคะ จนเว่ยอิงคิดมาตลอดถึงชาติที่สองในเมืองอีว่า หลานจ้านกินเผ็ด จนหลานซือจุยบอกว่าหานกวงจุนไม่กินเผ็ด เออเห็นไหมว่า หลานจ้าน แม้จะเย็นชาสุดๆในชาติแรกของเว่ยอิง ก็พยายามทำอะไรเพื่อเว่ยอิง แต่เว่ยอิงไม่เคยรับมันมาเลย นิสัยปากแซบที่ชอบพึ่งตัวเองจนตัวเองตาย ส่วนหลานจ้านพี่ก็ปากแข็งจนเว่ยอิงตายเช่นกัน ตอนแรกหลานจ้านถามเว่ยอิงว่าเนี่ยลูกใคร เว่ยอิงบอกว่าอาเยี่ยนลูกข้าเอง หลานจ้านคิ้วกระตุกเลยค่ะ เพราะว่าเว่ยอิงมีชื่อเสียงไม่ดี ตัวหลานจ้านเองก็รู้นะคะว่าชื่อเสียงของเว่ยอิงไม่ดีเรื่องผู้หญิง อีกทั้งก็มีความเสเพลด้วย จนคนลือกันไปทั่วว่าเว่ยอิง ปรมาจารย์อีหลิงชอบมั่วผู้หญิงงามนับพัน เสพสุขบนล้วนจ้างกัง ที่จริงไม่ใช่นะคะ แม้พี่จะเสเพล แต่เว่ยอิงมีความเป็นสุภาพบุรุษและปฏิบัติดีกับผู้หญิงมาก แต่หลานจ้านสิ พอหึงไปหมดเลยค่ะ เว่ยอิงเลยบอกหลานจ้านว่าลูกคนอื่นข้าเอาเขามาด้วย หลานจ้านสั่งของหวานให้น้องอาเยี่ยน น้องอาเยี่ยนเรียกหลานจ้านว่าพ่อ และเรียกเว่ยอิงว่าแม่ ก็คือตามประสาเด็กอ่ะ เออ ก็คือในนิยายมันก็ฟินมากนะคะในตอนนี้ จนกระทั่งตอนล้อมปราบล้วนจ้างกัง หลานจ้านบาดเจ็บจากการถูกลงโทษโบยแซ่วินัย สามสิบสาม รอย จากการทำร้ายผู้อาวุโส เพียงเพื่อช่วยเว่ยอิง แต่การที่เว่ยอิงเสียพี่สาว สุขภาพจิตเว่ยอิงแย่มาก เมื่อตัวเองสุขภาพจิตแย่ ตาพยัคฆ์ทมิฬ คุมหมื่นผีแว้งกัด แม้กระทั่งเศษเสี้ยวดวงวิญญาณก็ยังไม่พบ พี่ซีเฉินมาบอกหลานจ้านว่าเว่ยอิงตายแล้ว ซึ่งนัดก็รักพี่ซีเฉินนะ ใครจะบอกว่าพี่ซีเฉินไม่เด็ดขาด ไม่จริงนะคะ พี่ซีเฉินรักน้องชายมาก เสียสละเพื่อน้องตลอด แม้กระทั่งเว่ยอิง ที่หันหลังให้ตระกูลเซียน พี่ยังมาบอกน้องชายที่กำลังบาดเจ็บสาหัสว่าเว่ยอิงตายแล้ว น้องชายอย่างหลานจ้าน พี่ซีเฉินรู้ดีว่าน้องชายเป็นคนหัวรั้นและดื้อมาก บาดเจ็บสาหัสยังลากสังขารไปล้วนจ้างกัง หาอยู่นาน ขลุ่ยผีเฟื้อนอดีต และกระบี่สุยเปี้ยน วิญญาณที่อ่อนแอก็ไม่พบเลยสักดวง เจอแต่น้องอาเยี่ยนที่หลบอยู่ในโพรงไม้ น้องกำลังไข้ขึ้น เพราะไข้ขึ้นนี่แหละ น้องเลยจำเรื่องตอนที่อยู่กับเว่ยอิงไม่ได้ แต่น้องจังฝังใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ตอนเว่ยอิงทำอาหารให้กิน แล้วมันเผ็ดจนฝังใจมาก เออ คิดได้ไงเอาพริกให้เด็กกินนะเนาะ ก็ตกลงเลี้ยงเด็กเป็นไหมนี่ คิดสภาพนะคะว่า ถ้าเว่ยอิงเลี้ยงน้องจินหลิงกับอาเยี่ยนมาด้วยกัน สภาพจะออกมาแบบไหนก็คงดูไม่จืดแหละ ก็เลี้ยงแบบบุฟเฟ่เนาะ หากินตามมีตามเกิดอะเนาะประมาณนั้น หลานจ้านบาดเจ็บสาหัส เอาน้องวนเยี่ยนกลับมาด้วย ขากลับแวะซื้อเหล้าจักรพรรดิแย้มสรวนที่เว่ยอิงชอบดื่มมาด้วยสองไห แล้วนั่งดื่มคนเดียว แล้วพังหอคัมภีร์หาขลุ่ย พี่ซีเฉินหาขลุ่ยเราดีมาให้หนึ่งเรา แต่หลานจ้านว่าไม่ใช่ แล้วปาขลุ่ยทิ้ง ก็ยังพังไปอีกนะคะ เจอกับตาตระกูลเวิน หลานจ้านเอาตาตระกูลเวินประทับกับอก ข้างที่เว่ยอิงเคยโดน พี่ซีเฉิน ความรู้สึกตอนนั้น ความรักน้อง ปกป้องน้อง และเกลียดมากกับการที่น้อง ต้องเจ็บเพราะอะไร หลานจ้านเอาแต่ใจหัวแข็งมาก แล้วพี่ชายอย่างพี่ซีเฉินรู้ว่าสิ่งนั้นมันผิด แม้จะไม่ได้สนับสนุนน้อง แต่ก็ป้องกันช่วยน้องเหมือนกัน เนี่ย พี่ชายในอุดมคติเลย แต่ว่านัดน่ะลูกคนเดียว เห็นพี่ซีเฉินแล้วอยากมีพี่ชายแบบนี้ เออ คนเราก็ดูไปคิดถึงตัวเองแหละเนาะ ตอนที่หลานจ้านขอพี่ซีเฉินเลี้ยงกระต่าย ซึ่งหลานจ้านบอกพี่ชายว่าอยากเลี้ยง แล้วคนให้มา พี่ซีเฉินทำไมจะไม่รู้ล่ะคะว่าใครให้มา เลยอนุญาตให้น้องเลี้ยงมัน หลานชีเหลินเสียใจมากที่หลานชายศิษย์เอกที่ประคบประหงมมานานด้วยความภูมิใจ ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ตอนที่เห็นตราประทับอกของตระกูลเวินที่อยู่บนอกหลานจ้าน ตำหนิอะไรก็ล้วนทำไปหมดแล้วเนาะ สุดท้ายหลานจ้านขอเลี้ยงน้องเวินเยียน หลานชีเหลินไม่คัดค้าน ทุกคนไม่คัดค้าน หลานจ้านก็เลยไปคุกเข่าสำนึกผิดที่ศาลบรรพชน หลานจ้านเปลี่ยนชื่อน้องเวินเยียนว่าหลานซือจุย ซือจุย หลานเยี่ยน ซือจุยที่หลานจ้านตั้งให้หมายความว่าซือจุยมาจากกลอนภาษาจีนมีความหมายประมาณว่าคิดคะนึงถึงผู้มิอาจไล่ตามถวิลหาท่าน ผู้ไม่รู้เมื่อไหร่จะหวนคืนนะคะ สรุปก็คือซือจุยคือตัวแทนความรักของหลานจ้านที่มีต่อเว่ยอิง ซึ่งตลอดสามปีหลานจ้านไม่เคยเลี้ยงน้องซือจุยนะคะ เป็นพี่ซีเฉินเลี้ยงน้องมา แล้วอาหารที่น้องมาที่กูซูครั้งแรก ก็ได้กินโจ๊กที่หลานจ้านซื้อมาให้กิน ที่บอกว่าหลานจ้านไม่ได้เลี้ยงน้องมาสามปีเพราะหลานจ้านบาดเจ็บสาหัส ซึ่งโลกภายนอกเนี่ยรู้เพียงแค่ว่าหลานจ้านกักตัวบำเพ็ญเพียร ที่จริงแล้วบาดเจ็บจนไม่สามารถลงเขาได้ ทุกคนคิดดูว่าวันที่พี่ซีเฉินมาบอกหลานจ้านว่าเว่ยอิงตายแล้ว ในใจของหลานจ้าน ยังไงก็ต้องไปหาเว่ยอิง ยังไงก็ต้องไปให้เห็นกับตา แม้จะไม่ได้พบ แม้เศษเสี้ยวดวงวิญญาณ แล้วขลุ่ยของเว่ยอิง หลานจ้านตามหามันมาตลอด สิบสาม ปีที่จริงขลุ่ยเหล่านี้นะคะ เป็นเจียงเฉิงเนี่ยเก็บมันไว้กับตัวตลอดมานะคะ ซึ่งการที่หลานจ้านไม่เชื่อว่าเว่ยอิงตาย นัทเคยนำเสนอในคลิปลูกชายแม่โม่ ใครหลอกตัวเองเก่งที่สุด ก็คือหลานจ้านเนี่ยแหละค่ะ ตอนกลับจากเมืองอี้ เด็กๆเผากระดาษให้อาชิง เว่ยอิงถามหลานจ้านว่าเจ้าเคยเผากระดาษให้ข้าหรือไม่ หลานจ้านบอกว่าไม่ ความหมายก็คือเจ้าไม่ใช่คนตายจะเอาไปทำไม ซึ่งในนิยายแม้มันจะไม่ได้บรรยายในถ้อยคำหลังนะคะ แต่มันมีบรรยายไว้ในอนิเมะตอนหลานจ้านเมาเนาะ หลังสามปีผ่านไปหลานจ้านก็ได้ดูแลน้องซือจุยนะคะ การเลี้ยงของหลานจ้านก็ดูแลดีนะ แต่ชอบเอาน้องซือจุยไปไว้ในดงกระต่าย ไปเลี้ยงในดงกระต่ายซือจุยอยู่นานเข้าก็กินแครอทเป็นเพื่อนกระต่ายนั่นแหละ มันเหมือนตอนที่เว่ยอิง เอาน้องไปปลูกในดงหัวไชเท้าเลย ก็พานให้คิดถึงเรื่องนั้นนะคะ หลานจ้านเก็บทุกเม็ดจริงๆ ความทรงจำเกี่ยวกับเว่ยอิง พี่ไม่ให้เล็ดลอดไปเลย ก่อนหน้าตอนน้องจินหลิงเกิด เว่ยอิง ตั้งชื่อให้น้องจินหลิงว่าจินหลูหลาน หลานที่หมายถึง และตัวเดียวกันกับตระกูลหลานนะคะ ตั้งชื่อให้นึกถึงหลานจ้าน สรุปว่าน้องจินหลิงก็เป็นตัวแทนความรักของเว่ยอิง ที่มีต่อหลานจ้าน ความคิดถึงแบบเพื่อน แบบสหายที่มีให้ณตอนนั้นในชาติแรกที่เว่ยอิงมีให้หลานจ้าน แล้วเว่ยอิงไม่ได้รักหลานจ้านแบบชู้สาวนะคะในชาติแรก เป็นความรักแบบเพื่อนจริงๆ ไม่มีอะไรแอบแฝง ถามว่าเว่ยอิงรักหลานจ้านเมื่อใด ก็ชาติที่สองในร่างโม่เสวียนอีนั่นแหละค่ะ ซึ่งทั้งซือจุยกับจินหลิง เป็นตัวแทนของความรักของหลานจ้านและเว่ยอิง แล้วหลานจ้านให้ความสัมพันธ์กับน้องซือจุยกับน้องจินหลิงเป็นพิเศษด้วย หลานซือจุยเป็นหัวหน้าอนุชนสกุลหลาน ด้วยบุคลิกน้องเรียบร้อย มีความเป็นผู้นำสูง ยิ้มเก่งพูดเก่ง เคร่งวินัย ขยันบำเพ็ญเพียร และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน น้องจะเชื่อฟัง หลานว่างจีและพี่เว่ยเป็นอย่างดี มีความเป็นผู้นำ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี คอยห้ามปรามจิ้งอีเวลาแหกกฎสำนัก และคอยพูดจาไกล่เกลี่ยกับจินหลิง เรียกจินหลิงว่าคุณชายจินตลอด ขณะที่จินหลิงเรียกหลานซือจุยว่าหลานเยี่ยน ส่วนคนอื่นเรียกซือจุย ซึ่งทั้งจินหลิงและซือจุยมีความสัมพันธ์กับเว่ยอิง แบบคนหนึ่งก็เหมือนพ่อเลี้ยงผู้มีพระคุณ สำหรับจินหลิง เว่ยอิงคือคนที่จินหลิงเคารพและเชื่อฟังที่สุดด้วย แม้น้องจะปากแซบก็ตามนะคะ หากเทียบระหว่างเจียงเฉิงกับเว่ยอิง น้องฟังใครที่สุดและไม่เถียงใครเลย คนนั้นคือเว่ยอิงนะคะ เพราะเว่ยอิงรักและเอ็นดูจินหลิงมาก น้องจินหลิงก็อยากเจอเว่ยอิงมาก ทุกครั้งเลยพยายามไม่เอาเซียนจื่อมา พอรู้ว่าเว่ยอิงกลัวหมา ถ้าอยู่วัดกวนอิม น้องอยากมาหาเว่ยอิงแต่เซียนจื่ออยู่ด้วย น้องสังเกตว่าหน้าเว่ยอิงซีดเพราะกลัวหมา เลยไล่เซียนจื่อไป แต่ไม่สะดวกไปหาอยู่ดี หากจินหลิงไม่รัก และไม่เคารพและไม่นับเป็นน้า น้องไม่ทำแบบนี้เลย แถมตอนตัวเองขึ้นเป็นประมุขตระกูลจิง น้องก็เชื่อฟังคำสอนของเว่ยอิงมาก น้องก็รักเจียงเฉิงนะแต่เพราะความปากแซบของทั้งคู่ เลยทำเอาเว่ยอิงปวดหัว เลยบอกน้องว่าปัญหาเรื่องงานให้ถามเจียงเฉิง ซึ่งเว่ยอิงให้เกียรติน้องชายตัวเองมาก ทุกครั้งเลยพยายามให้จินหลิง พึ่งพาเจียงเฉิงก่อนมาหาตัวเอง แต่เรื่องพูดผีน้องยังต้องให้เว่ยอิงสอนอยู่ดี ดังเช่นการล่าและดิการเล่นพิเศษที่ตระกูลไปนะคะ กลับมาที่น้องซือจุย หนุ่มน้อยหน้าใสอายุเยอะกว่าเพื่อน ต้องคอยดูแลน้องๆ คอยห้ามจิ้งอีตีกับจินหลิง ความปากแซบเหมือนกัน แบบไม่มีใครยอมใคร ถามว่าน้องซือจุยเหมือนหลานจ้านไหม เหมือนค่ะ เหมือนเว่ยอิงไหม เหมือนค่ะ เหมือนทั้งคู่ นิสัยลักษณะการยิ้ม การเข้าหาคน และยังมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เป็นส่วนที่ได้มาจากเว่ยอิง และนิสัยการบำเพ็ญเพียร การเขียนการบันทึกล่าราติการ ลายมืองดงามเรียบร้อย ไม่มีความผิดพลาด และก็ไม่แตกต่างจากหลานจ้าน และที่พิเศษเลยคือความเป็นผู้นำสูงมาก แล้วตอนที่เมืองอีนะคะจินหลิงเกลียดเสวียหยางมาก โดนเว่ยอิงไล่ออกไป น้องกับฟัดกับเฟียดใส่ไม่พอใจ รู้ว่าตัวเองสู้เซียวหยางไม่ได้ ก็เลยออกไป เว่ยอิงถูกเซียวหยาง เอากระบี่จ่อคออยู่ แล้วบอกซือจุยว่า ซือจุย เจ้าไปนำและดูแลเด็กๆอนุชนหลายสกุลพวกนั้นที และถามน้องว่าน้องกลัวไหม น้องก็ยิ้มให้แล้วบอกไม่กลัว น้องพูดกับเว่ยอิงว่า ผู้อาวุโสโม่ ท่านช่างเหมือนหานกวงจุนจริงๆเว่ยอิงเลยว่าเหมือนยังไง มันจะเหมือนยังไง ต่างกันราวกับสวรรค์กับนรก ซึ่งน้องซูจุยก็พูดนะคะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหมือนกันตรงไหน รู้แต่ว่าหากมีท่านคนใดคนหนึ่งอยู่ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว ซึ่งเว่ยอิงกับหลานจ้านมีเหมือนกันนะคะ สามารถดูแลเด็กๆได้ การเลี้ยงเด็กของเว่ยอิง มักจะสอนด้วยการกระทำ การเอาใจใส่ก็ประมาณนี้ เด็กที่เว่ยอิงเลี้ยง มักจะเป็นแบบคือต้องมี skill การเอาตัวรอดสูงนะคะ หรือปล่อยหากินแบบบุฟเฟ่ต์อย่างตอนที่เนี่ยไหวซังไปซนกับเว่ยอิง เนี่ยไหวซังไม่ใช่คนเรียนเก่ง แต่เป็นคนที่ฉลาด และเจ้าวางแผนคนหนึ่งเลย การคบกับเว่ยอิงได้ ก็ต้องมี skill การเอาตัวรอดสูงมากๆ คือต้องแบบเจียงเฉิงหรือน้องเนี่ยไหวซังนั่นแหละ ที่ว่าให้หากินแบบบุฟเฟ่ก็คือพาน้องซือจุยไปล่าลาติการแล้วให้เด็กๆเอาตัวรอดกันเอง แต่เด็กๆอย่างซือจุยเนี่ยน้องเป็นคนเก่งก็จริง แต่ก็ยังมีประสบการณ์น้อยอยู่เลย ดังนั้นการล่าลาติการร่วมกับน้องจินหลิง น้องซือจุยได้วิชากระบี่มาสามสายก็คือ วิชากระบี่ของตระกูลหลาน ตระกูลเจียงและตระกูลเวิน อีกทั้งหลานจ้านยังสอนพินกู่ฉินให้ซือจุยอีกด้วย อยู่ในระดับขั้นใช้พินถามชื่อของวิญญาณได้ ซึ่งหลานจ้านบอกว่าวิชาการเล่นพินกู่ฉินของซือจุยอยู่ในระดับดี หากหลานจ้านไม่รักน้องซือจุย ไม่มีทางสอนวิชานี้ให้น้องเด็ดขาด และวิชากระบี่ของตระกูลหลานเนี่ยก็ได้มาจากตระกูลหลานนั่นแหละสอนน่ะ ตระกูลเวินเป็นเวินหนิงสอนนะคะ ตระกูลเจียงได้มาจากการที่ประมือกับน้องจินหลิงนะคะ ซึ่งน้องจินหลิงไม่แน่ว่าอาจจะรู้วิชากระบี่ของตระกูลหลานด้วย ตอนหลานจ้านได้ยินเสียงกระบี่ตระกูลเจียงที่ซือจุยใช้ เวยอิงก็ยังตกใจ หลานจ้านว่านี่เป็นวิชากระบี่ของตระกูลเจียง หลานจ้านจำได้เพราะเคยประมือกับเว่ยอิงมาก่อน เห็นไหมคะว่าหลานจ้านรักเว่ยอิงขนาดที่ว่าจำทุกอย่างของเว่ยอิงได้ แต่เว่ยอิงเคยจำอะไรของหลานจ้านได้บ้าง ก็จำไม่ได้สักอย่างนะคะ เออ ฮามาก เว่ยอิงบอกว่าข้าไม่เคยสอนวิชากระบี่ของตระกูลเจียงให้น้องนะ แต่เว่ยอิงในชาติที่สองก็ยังคิดว่าน้องอาเยี่ยนตายไปแล้วนะคะ เห็นตุ๊กตาที่น้องชอบก็คิดถึง ทั้งซือจุยก็จำเว่ยอิงไม่ได้เช่นกัน ซึ่งหลานชีเหลินรักหลานชายมาก จึงยอมรับน้องซือจุย คือยอมรับว่าเป็นคนในตระกูล เสื้อผ้าของน้องซือจุยจะเหมือนของหลานจ้านเหมือนจิ้งอี สายคาดหน้าผากและชุดกระสอบ ผ้าลายเมฆ ทุกอย่างเป็นลายเมฆหมด หากเป็นศิษย์นอกจะไม่มีนะคะ นั่นหมายถึงซือจุยเป็นคนของตระกูลหลาน น้องซือจุยรักและเคารพหลานจ้านเหมือนพ่อและพี่ชายจริงๆ รักและเคารพมากนะคะ เวลามองหลานจ้าน สายตาก็คือเคารพมาก แล้วน้องอาเยี่ยนหรือน้องซือจุยเป็นอะไรกับเวินหนิง ซือจุยเป็นลูกพี่ชายเวินหนิงนะคะ ตอนสุดท้ายเวินหนิงยังขอบคุณหลานจ้านที่ช่วยเลี้ยงหลานให้ เลี้ยงซือจุยโตมาได้ดีเหลือเกิน และยังหน้าตาเหมือนพี่ชายมาก ส่วนหลานจ้านบอกว่าตอนหลานจ้านไปอีหลิงนะคะ เจอซือจุยแอบอยู่ในโพรงไม้จึงช่วยออกมา เห็นมีไข้อ่อนๆ เวินหนิงบอกว่าไม่ไม่อยากให้บอกความจริง แต่พี่รองหลานบอกว่าช้าเร็วซือจุยก็ต้องรู้อยู่ดี ซึ่งซือจุยน้องก็รู้จริงๆนะคะ แต่การที่เรียกเวินหนิงว่าอา เว่ยอิงไม่ให้เรียกนะคะ นะว่าเหตุผลก็คือเวินหนิงเป็นคนตระกูลเวิน แซ่เวิน ตอนนี้ซือจุยได้ใช้นามสกุลหลานแห่งกูซู การที่เปิดเผยว่าตัวเองนั้นแซ่เวินในยุคนี้อาจจะไม่ดีกับน้องซือจุย เพราะโลกเซียนที่จอมปลอม เว่ยอิงก็โดนมาแล้ว ยอมไม่อยากให้ซือจุยโดน วันที่ออกมาจากวัดกวนอิม หลานจ้านพาเว่ยอิงออกล่าลัทธิการเอาลาไปด้วย น้องซือจุยวิ่งมากับเวินหนิง น้องวิ่งมากอดขาเว่ยอิงแล้วร้องไห้ด้วย คือน้องรักหลานจ้านกับเว่ยอิงมากจริงๆ รักและเคารพฟังคำสั่งคำสอนจริงๆ มาสารภาพว่าน้องน่ะจำได้ว่าเว่ยอิงเคยเอาอาหารเผ็ดๆให้น้องกิน สอนเรื่องแซวสาวและยังเอาน้องไปปลูกกับหัวไชเท้า เด็ดสุดก็คือตอนสอนวิชาซ่อนหนังสือโป๊ เออ คนเราสอนเด็กแบบนี้ได้จริงๆสุดยอดมาก หลานจ้านบอกว่านี่เป็นเรื่องที่หลานจ้านไม่เคยบอกเว่ยอิงว่าน้องยังอยู่ หลายครั้งที่เว่ยอิงเห็นของเล่นแล้วคิดถึงน้องอาเยี่ยน ซึ่งหลานจ้านก็ซื้อให้ทุกครั้งเลยว่า เว่ยอิงเลยบอกว่าเจ้าเลี้ยงเขาได้ดีนัก นัดว่าปล่อยให้เว่ยอิงเลี้ยงเด็ก ซือจุยอาจจะไม่โตเลยก็ได้ อันนี้ก็เอาฮานะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม ซึ่งหลานจ้านก็เอาใจเมียนะคะว่าเจ้าเลี้ยงเขาได้ดีเช่นกัน หลานจ้านรักเว่ยอิงขนาดไหนขนาดที่ว่าเวินหนิงมีประวัติ และทำร้ายคนตระกูลหลานมาไม่น้อยเช่นกัน แต่พอรักเว่ยอิงแหละเลยยอมผิดกฎทุกอย่างให้เวินหนิงอยู่ตีนเขา กูซูคือคนเราไม่รัก ไม่ยอมขนาดนี้นะ เอาน้องอาเยี่ยนมาเลี้ยงเป็นลูก เอาเวินหนิงไปอยู่ตีนเขา และยังรักน้องจินหลิงอีก ตอนที่สัมภาษณ์อี้ป๋อนะคะ ถามว่าคนที่เหมาะจะเป็นประมุขตระกูลหลานต่อจากพี่ซีเฉินเป็นใคร อี้ป๋อบอกว่าน้องซือจุย พอเลี้ยงน้องมาเองกับมือ หลานจ้านไม่เหมาะจะเป็นทั้งเซียนตู ทั้งประมุขตระกูล เหตุผลเลยก็คือ ไม่มีความประนีประนอม ไม่เจรจา ไม่สมาคม น้องซือจุยนะคะ หากจะเป็นผู้นำตระกูลหลาน นัดว่าน้องต้องแต่งเป็นเขยเข้าตระกูลหลาน เพราะแซ่เดิมของน้องไม่ใช่แซ่หลานแต่เป็นแซ่เวิน แม้ผู้อาวุโสตระกูลหลานจะยอมรับน้องและรักน้องเหมือนกัน แต่เหตุผลข้อนี้นัดก็ว่าน้องต้องแต่งเข้าเท่านั้นแหละ น้องซือจุย จินหลิงคือมีสภาพเดียวกันเลยก็คือ นอกจากเป็นลูกบุญธรรมเป็นหลาน ซือจุยยังต้องคอยปลุกเว่ยอิงมากินข้าวตามคำสั่งพ่อบุญธรรมอีก คือต้องปลุกมากินข้าวทุกเช้า ตอนออกไปทำงานล่าลัทธิการกับเด็กๆที่ตระกูลไป สองคนนี้มีสภาพเหมือนกันเลยก็คือ ถ้าให้พูดถึงการเลี้ยงดู เป็นน้องจินหลิงและซือจุยนะ ที่ต้องดูแลนะ กับพ่อบุญธรรม ที่ขี้เกียจสันหลังยาว แม้แต่ข้าวเช้าก็ไม่อยากลุกขึ้นมากิน นัดก็สรุปในตอนท้ายได้นะคะว่าซือจุยกับน้องจินหลิง ทั้งสองล้วนเป็นตัวแทนความรักของหลานจ้านกับเว่ยอิง น้องจินหลิงชื่อน้องจินลูหลานมาจากหลานที่เว่ยอิงคิดถึงเพื่อนอย่างหลานจ้านในชาติแรก ชาติสองก็เปลี่ยนมาเป็นสามีเรียบร้อย น้องซือจุยนี่ถูกหลานจ้านเอามาเลี้ยง พอรักเว่ยอิงล้วนๆ แถมยังใส่ชื่อว่าซือจุย ที่แปลว่าคิดคะนึงถึงท่านผู้มิอาจไล่ตาม ทวินหาผู้ไม่รู้เมื่อใดจะหวนคืนซึ่ง น้องถูกเอามาเป็นตัวแทนความรัก ความเจ็บปวดมาตั้งแต่เด็ก ยามหลานจ้านมองซือจุย มักจะมองด้วยความอบอุ่น เอาน้องเป็นตัวแทนคนที่รัก คือแม่โม่ใช้เด็กคนหนึ่ง เป็นสื่อความรักได้ลึกซึ้ง ขนาดคนอ่านยังน้ำตาไหลกับน้องซือจุย บางทีน้องคงคิดว่าตัวเองได้รับความเมตตาจากหลานจ้านมามาก แล้วน้องไม่เคยทำให้หลานจ้านผิดหวังเลยด้วยซ้ำ รักลึกซึ้งที่มีให้ตลอด สิบสาม ปีที่เว่ยอิงจากไปและกลับมา และ สิบสาม ปีของซือจุยที่อยู่กับหลานจ้าน เป็นตัวแทนความรักของทั้งคู่เสมอมา น้องจินหลิงกับน้องซือจุย จินหลิงอายุน้อยกว่า ต้องคืนรับผิดชอบประมุขตระกูล มีเจียงเฉิงคอยออกหน้า support ตอนนี้มีเพียงสองตระกูลที่เป็นใหญ่ คือตระกูลเจียงและตระกูลหลาน และใครว่าจินหลิงแบ็กไม่ใหญ่ ก็มีทั้งหานกวงจวินที่คนเคารพนับถือ มีบารมีและอำนาจ น้าใหญ่ เป็นปรมาจารย์ลัทธิมารที่คนกลัวมาก มีอนุชนสกุลหลานเป็นเพื่อนล่าลัทธิการ มีเว่ยอิงเป็นไอดอลเรื่องการล่าลัทธิการ ศาสตร์วิชาเคล็ดต่างๆล้วนได้มาจากเว่ยอิง และมีเจียงเฉิงที่ชอบจับคนมาเคี่ยนนะคะ คอย support เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะทำคลิปการล่าลัทธิการของเด็กๆ จินหลิงซือจุยจิงอีให้ฟัง คอยฟังกันว่าน้องซือจุยกับน้องจินหลิง เรียกตัวแทนกันเองว่าอะไร และทั้งคู่ยังเกี่ยวข้องกับเว่ยอิง และยังมีหลานจ้านที่รักทั้งคู่เหมือนกัน ที่รักไม่ใช่ไรนะ เพราะเว่ยอิงรักนะสิ ถ้าเว่ยอิงไม่รัก มีหรือหลานจ้านจะแยแส อันนี้นัดก็แซวเล่นเนาะ ใครชอบคลิปของนัดก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Tiada yang kurasa mencinta.